Welcome back to Cook ล i ต t ์แอช t o n and Family ล h a n n เนวันนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาอยู่ในโรงแรมนะคะหลังจากที่เราเดินทางไปเที่ยวในดาวทาวาฮามาสเราก็จะไปชมส่วนสัตว์น้ำของโรงแรมกันนะคะเราก็จะมีการสาธิตการให้อาหารสัตว์น้ำพวกนี้ให้เราดูด้วยค่ะที่โรงแรมนี้จะมีจอมอเิเตอร์เนี่ยให้เราคน้นหาว่าเราจะไปส่วนไหนของโรงแรมส่วนที่เราจะไปนี้มีชื่อว่า exploration center มีปลามากมายนะคะมีปลาฉลามด้วนะคะอันนี้เรียกว่า n e r s shark ค่ะดังนี้นะคะเราก็จะไปชมการให้อาหารปลาฉลามและสัตว์น้ำต่างๆของที่นี่กันค่ะ They're feeding the sharks and the uh, animals. spin on this side than the other ones. Then we have Leo with a slice in his dorsal fin. Wow. The other ones, they have different markings and features on them where we can distinguish them from other animals. Right? it like you've spent a time with twins. ก็ถึงเวลามาดูการให้อาหารเต่ากันแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ